ทุกคนสงสัยกันไหมทำไมน้องแมวชอบนอนขนาดนี้ หันไปทีไรก็เจอน้องนอนตลอด นอนแบบเอาเป็นเอาตายหลายชั่วโมงของอย่างเราก็อดห่วงไม่ได้
เจ้า
แต่เห็นน้องหลับสบายเราก็ไม่อยากจะปลุก ความจริงแล้วที่น้องแมวนอนเยอะไม่ใช่ว่าน้องขี้เกียจหรอกนะ สงสัยกันไหมว่าทำไมน้องแมวถึงนอนเยอะขนาดนี้ปกติแล้วน้องแมวจะนอนหลับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
ปกติ
12-15 ชั่วโมงต่อวันเป็นลูกแมวกับแมวที่อายุเยอะแล้วก็จะนอนนานหน่อยเวลาการนอนก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยอื่นๆ
ยิ่ง แต่เวลา
รวมถึงกิจวัตรประจำวันของน้องด้วยคำถามที่ว่าทำไมน้องแมวถึงชอบนอนขนาดนี้น้องแมวใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอนชาร์จพลังงานให้ตัวเองนั่นเอง
มาถึง ตอบคือ เพื่อ
แมวก็เหมือนกับมนุษย์เรา ลองสังเกตกันดูว่าน้องแมวจะชอบแบตหมดช่วงกลางวันส่วนใหญ่น้องแมวจะ
เพราะ
active ช่วงเวลาพลบค่ำหรือใกล้รุ่งสาง พลังงานน้องจะล้นเหลือมากๆ ออกไปทำนู่นทำนี่เดินเล่นวิ่งเล่นจนหมดแรงเวลาที่น้องได้นอนก็เลยเหมือนได้ชาร์จพลังงานให้ตัวเองนอนเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งมีแรงมากเท่านั้นฉะนั้นใครที่คิดว่าน้องนอนเยอะเพราะขี้เกียจไม่ใช่นะกำลังชาร์จพลังงานต่างหากน้อง
เดิน เวลา ยิ่งนอน เพราะฉะนั้น น้อง ยิ่ง
active hyper มากเท่าไหร่แนวโน้มว่าจะหลับเยอะขึ้นมากเท่านั้นน้องใช้พลังงานไปเยอะอะไรก็ตามจะมีแมวบางตัวที่หลับมากถึง
ก็มีแนว เพราะ อย่าง อาจจะ
20 ชั่วโมงต่อวันแบบนี้น่าเป็นห่วงแมวที่หลับเยอะมากกว่า
แต่แบบ เพราะ
15 ชั่วโมงต่อวัน อาจแปลว่าน้องกำลังรู้สึกเบื่อ ไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากทำอะไร
ไม่
เจ้าของต้องคอยสังเกตเพราะน้องอาจกำลังอยู่ในภาวะเครียดได้แล้วบางทีก็อยากเกิดเป็นแมวเหมือนกันนะ
แบบนี้
งานหลักคือนอน งานรองคือกิน กินแล้วก็นอนวนไปดีดีก็อดหลับอดนอนทำงานหาเลี้ยงไอ้เต้าพวกนี้กันอ่ะนะ
ชีวิต ทาสทั้งหลาย
เลี้ยงน้องวนไปจ้า